คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่าน วันนี้ต้อมมีแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะ รวมทุกลาวงวดประจำวันที่ 10 เดือนเมษามาฝากเนาะก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 9 กันก่อนนะคะเพื่อนๆต้อมให้เด่นที่เลข 1 และเลข 3 นะคะ 1 และ 3 เนาะลาว HD นะคะ ผลออกนะคะ 132 นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ รูดเลข 3 นะคะเพื่อนๆก็เข้า 32 เนาะส่วน 49 ไม่เข้านะคะ ลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆ436 ค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่รูด 3 ก็เข้า 36 นะคะแล้วก็ 74 เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะต้องให้ที่ 47 ค่ะเพื่อนๆส่วนลาวทีวีนะคะ627 ไม่เข้านะคะเพื่อนแล้วก็ 15 นะคะเราเข้า ตรงๆนะคะ 15 เนาะเข้าตรงๆส่วนลาวจำปาสักนะคะ335 อันนี้เราก็เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ รูดเลข 3 ก็เข้าเนาะแล้วก็ 93 นะคะเราเข้า ท่านไหนที่รูดเลข 3 นะคะก็เข้า 93 เนาะแล้วลาวสามัคคีนะคะ358 358 เราไม่เข้านะคะแล้วก็ 23 นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูด 3 นะคะก็เข้า 23 เนาะส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะ672 นะคะเพื่อนๆอันนี้ไม่เข้าเนาะ26 ก็ไม่เข้านะคะส่วนลาว VIP นะคะ058 นะคะ058 เพื่อนๆคะเสียดายมากเลยเนาะเลขในตารางนะคะมีเลข 5 กับเลข 8 แต่ต้องไม่ได้เจาะออกมาให้เพื่อนๆนะคะเสียดายมากเลยนะคะแล้วก็ 90 เราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ เรามาตามกันต่อเนาะของวันที่ 10 เดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆเลขในตารางมีเลข 8 9 1 0 7 2 แล้วก็ 4 นะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อนๆ เด่น 0 และ 7 นะคะ เลข 0 ก็มี 02 นะคะเพื่อนๆ 4 08 09 นะคะ เลข 7 มี 72 74 78 79 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆคือเลข 1 เนาะ กันเลข 1 มี 10 12 14 18 นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆต้อมชอบเลขเด่นนะคะ 07 24 49 ตัวสุดท้ายก็คือ 98 นะคะ เลขข้างบนตรงนี้เนาะ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ ก็วิ่งเลข 0 รูดเลข 7 นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆ ปังๆ นะคะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย